สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจําวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าเอา้าวย่ำเทาา้าจ้ารู้ไหม<ส>ออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้ง7จ็ดเบาหวานจะลดปวดคืนจะหายไปกรวยไตยจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเดง้งเดง้งเดง้งสมองจะเล่นปรี

จับเตารีดป็ดเอวไปด้วยปิดปิดปิดเอวต้องปิดปิดปิดซ้ายปิดปิดปิดขวาปิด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 เปิดปิปิดเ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 ปิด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 ปปป ถ้าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาขึ้นสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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 ปั่นปั่นปัุนปั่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 นปันปั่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 นปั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  ยังไงก็อย่าลืมไปปิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากที26